S B T ศูนย์หก นะครับ ผักเจอกับ ดาร์กเนตนะครับ สายเกลนะครับโดยที่บริก่อน
ได้ระเบิดเวทได้จั่วขึ้น
มังกรคำสาปเจอผักนะครับ
แต่มันไม่มีแล้วเกิด มันไม่สงสัยใช่ไหม
อ่าใช้นี้แล้วก็
มันหาเวลา
ใช้เวท
ให้
ทำลายผักตัวเองหนึ่งใบฟื้นสองไลท์จั่วสอง
แต่ไอเทมก็ได้จั่วทำไมอ๋อต้องมีคอสองใบหน่อยนะ
และอันนี้เวลาโดนทำลายถ้าอีกฝ่ายมีมือสามใบขึ้นไปทิ้งมืออีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายที่เลือก
อ่าผู้ได้เลือกหรือผม
อืม
อีกฝ่ายเลือกเอง
หา
เลือกเองก็
เรื่องหนึ่งใบในสามตัวนั้น
หนึ่งใบ
อ่า
ไม่เกียดด้วย
ใช้นี้
เดี๋ยวเกียร์ดีชัก
จ่ายหนึ่งเกจใช้ความสามารถ
เฮ้ยมีชาร์จเกียร์ด้วยเหรอ
ชุบมอนหนึ่งใบได้
เฮ้ยไม่เคยใช้เลย แค่นี้เกียร์ก็เฟี้ยวใช่ไหม ไม่ถอดมนถูกพิงชาร์จเกียร์ดีมั้ย
ฮะ
ถูกพิงชาร์จสองเกียร์
มึงจะต่อเหรอ
ใส่สี่แล้วแม่งเกียร์เฟ้อจัดอะ
ก็ลองดู
ถูกพิงเลือกที่ ฮัลโหล
รวมร่างแล้ว
ว่าไป
อ่าตีสามคลิก
ไม่มีคิดไม่อะไรนะ
ไม่มีไม่มี
มึงว่าไปมึงไม่ได้คุยอะ
จบเทิร์น
อย่างไปเนี้ย
เออไม่มีมันฝรั่งช่วยจั่วแล้วมันรู้สึกว่ามือเงาๆแฮะ
อันนี้ตอบตอบ
อืมผมได้ทิ้งไปไม่รู้จะชาร์จไปไหนเลย
ใบเดียวอะนะ
โรนี่เกเอ้ยเกขุดอะไรกินสองตำแต่ซื้อให้มั้ง
อืมมันเล่นเล่นได้พอดีด้วย อ่ะ เซตเลยทั้งนั้น
เออ มึงได้ไหมเอาครบคลิป
อืม
ไอ้เจ้าส่งรอยก็มามั้ง
อืมต้องหาการ์ดใต้แฟกที่ไม่รู้มีไหม
นั่นไงเฮ้ยวันเล็กว่าวันนี้วันนั้นบอกวันนี้
ทิ้งไปนี้แล้วกันนะ เสิร์ช เกลมา
อ๋อ ครับครับ
ผมเข้าใจทำไมมันถึงพูดว่าผสมยังกี้มันเอาใบนี้ไปคู่กับเวสเซตเฉยๆเลย
ครับ ได้ได้
อ๋อทิ้งมือเหรอ
อืม
อย่า
ไม่โดนทำลายเหรอ
อย่าชิบหายนี่อ่ะ
อันนี้ขึ้นมือก่อนนะ
คือพอให้อีกฝ่ายมีมือถึงขีดสามก็ค่อยใช้เวทเซตตัดมือเพิ่มอีกอะ
แล้ว
ทำอะไร
อ๋อ
ลงใหม่ความไร้ความ
มีบาเรียไหมถามก่อนดิ
ไม่มีเลย
ไม่มีก็ระเบิด
เฮ้ยกูไม่ครบเซตอย่างนั้นเหรอ
ก็โดนทิ้งมือนะถ้ามือไม่เกินสามอ๋อเกิน
เกินไม่เกินแล้วอ่ามือเกินสามไหมอ่ะ
โดนไปแล้ว นะปุ๊บเออมือสามขึ้นเออ
อ่าโอเคผมไม่โดนทิ้งนะ
อ่ะ
มีเลนมีใบสองคำมีบัตร
อ่าบัดดี้คอเมื่อกี้บัดดี้คอยัง แล้วก็ทำลาย
เชิญบุก ปลาก่อนที่คิดว่าต้องปลากี่ใบวะสองใบไม่เกิน
อ่าวันนี้ไม่มีการ์ดได้เฟกทีเพราะงั้นก็ได้แค่สองไลท์สองจั่ว
อ่าแล้วแต่เดเด็ก เเจอ
เจอมิติเป็นร้อย
แล้วก็
เจอมิติอ่า
บีลอสก่อนนะบีลอส
สกิลจ่ายหนึ่งไลท์ยัดแฟก
อ่าบีลอสก่อนอ่าสมมติ
ลง
อ่าเขาวางสักตัวอ่าสมมติลงมาตัวหนึ่งแล้ว
สกิล วันประเทิร์นเกจั่ว
ลงแมตตี้ก่อน
เขาไม่มีฟังก์ชัน
ผมว่าคนเนี่ยเขาไม่น่าลงถ้าเกิดเขาเจอเด็กเมตา
อ่ะ
โดนทำลายเมื่อกี้ทำลายไปแล้วใช่ไหม
เมตี้ฟาวเปิดสี่
อ่า
อ่ะเขาปาเปิดสี่
อุ้ยมึงเกินแล้วแต่พี่ถอดโซ่ไปนั้นไปไหมวะ
ก็ไม่มีอะไร
อ่าหยิบขึ้นมือสองเกียร์สอง
ไม่ยังอยู่สองใบเลย
ยังอยู่ใช่ไหม
รีดอ
ดีดอก็ไม่มีอะไร
ไอ้แต่มันซ้ำซ้อนไหมอย่างนี้
รีดอเสร็จปุ๊บ
ซ้ำซ้อนได้
ลง
แสดงว่าถ้าเกิดว่านุ่นผมโดนทิ้งสอง
ไม่เทคระเบิด
ใช่
อ่ะไม่ได้ระเบิด
ก็เช็คทีละรอบอ่ะถ้าทิ้งรอบแรกมือกลายเป็น
รา
อ่าไม่โดนระเบิด
สองแล้วก็ไม่ต้องทิ้งเพิ่ม
ไปทีอ๋อมันต้องเป็นตัวนี้เหรอไม่ราก็เคลือบนี่แต่ว่า
อืม เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน มีการ์ดใต้อ่าได้เกตได้
นี่ไงเคลือบ
อ๋อ
เกตได้ไลท์
แล้วก็เปิดเลยอะไร
อ่ะตัวที่สองใช่ไหมอ่ะ
โซเอตี้มันจะมีอะไรโซเอตี้ตัวที่สองอ่ะ
แล้วก็ผู้ที่มีการ์ดใต้แฝกแล้วได้จั่ว
อ่ะก็
แล้วก็ แปะปืน
อ่ะ
สลายคอร์ส
โอ้ทำยังไงให้มือต่ำกว่าสามวะ
โกคุ ส่ง
อ่ะตอนโกคุ
อ่า
อ่า
เททิ้ง
โอ้โห
เคลือบบอร์ดไปแล้วด้วย
ไม่ใช่อ่าไม่มึงยังไม่ได้เคลือบ
นี่เคลือบไว้ก่อน
ว่าไม่เพราะถ้ามึงเคลือบอ่ะมึงค่อยกับโกคิวไอ้โก
ทำลายผู้ที่ไม่ได้
อ่ะเคลือบเคลือบกับ
คุอ่ะ
ถ้าทำลายโดนทิ้งมือ
น่าจะเคลือบอ่ะจะปาพร้อมกับสลายคอร์ส
อ่าถ้าสลายไอ้ตอนเคลือบเด้งสองใบนี้
ถ้าทำลายโดนทิ้งมือ
เด้งสองใบ
ทำลายปั๊บเดี๋ยวอ่ามาทิ้งจนเหลือเท่าไหร่นะทิ้งทิ้งเฉยๆเลยสอง
แล้วก็ตอนลงโกคุชาร์จเทค
อืม
ใบใช่ไหม
ลงตัวนี้
อืม
แล้วที
แต่ถ้าลงมาจะเป็นสี่ทิ้งสองโอ้โหเหลือสอง
แล้วก็แปะปืน
ไม่แบบปืนอ่าต้องใช้สองเกต
ไม่สลายคอร์ส
อ่าใช่
อืม
อ่าแล้วก็
งั้นต้องต้องลงก่อน
บีเลสเด้ง
ทำเท่าที่ทำได้
แล้วก็ตอนสลับโกคุก็เด้งโกคุเข้าไปทีทำได้
เปมือไปเลย โม่คนละสองลิตร
ก็เข้าเทิร์นอ่ะสมมติ
ไม่ไม่ไอโกคูมันลงหลังจากผมปาเคลือบนะ
มอนหนึ่ง
ไม่มีมอนเลย
อ่ะก็ใช่ไงก็อ่าเนี่ยมีเอสมีนี่
อ่าเกรดเดียว
ไม่ไม่ตีอยู่แล้วไงเบเซอร์
อ่ามือสามหรือมากกว่าใช่ไหม
อืม
อ่ะแล้วมึงเบสเซอร์ไงมึงมีตัวเดียว
ปืน
เออ
กับโกคู
โกคูเฮียอะไรดีเด้ง
แล้วบอกแล้วว่าผมจะลงโกคูหลังจากสลายคอร์ส
อืมเกรด
แล้วเด้งสองใบ
อ๋อเดี๋ยวนะโอ้ยตายระเบิดเหรอ
สลายคอร์สกับเคลือบนะผมพูดตอนนั้น
ระเบิดต้องทิ้งหนึ่ง
แล้ว
ใช่ไหม
อืม
กูเลอร์ทีแล้วก็นี่แล้วก็นี่
เออมันไม่มีวิธีว่ะ
เชียร์มันมั่วถ้าเกิดไม่นั่งเล่นเอง
อ่ะปั๊บระเบิด
อ่า
มันต้องไม่แต่ถ้าเกิดผมเล่นอะผมจะปาไอ้พวก
ต้องยอมทิ้งสองใบใช่ไหม
อ่าไม่
ถึงใบดิ
เวทเคลือบมาพร้อมกัน
อ๋อตายแค่ตัวเดียว
ไม่มึงคิด
นึกว่า skill
ไม่
อย่างนี้
ออกผล
ไม่ไม่คือมันเช็คทีละรอบเช็ครอบแรกพี่นัททิ้ง
อ่าหรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้อันนี้ใบเทค
ถ้ามีมือขีดสาม
อ๋อ
ไปเถอะ
ทิ้งก่อนพอเช็ครอบสอง
ใบเทคไอเทม
อ่ามือสองแล้วไม่ต้องทิ้ง
อ๋ออันนี้คือทิ้ง
ใช่แล้วก็อะไรโย
ไม่
อ่าพอเช็ค
มาเตอร์
โดนทำลาย
รอบสองแล้วมือ
อ่าก็เนี่ย
ไม่
มีสอง
มีเล
เกินแล้ว
ไม่ต้องแล้ว
สใส่เลย
อ่าโอเค
ถ้าเจอเบเซอร์ทำไง
อันนี้เมื่อเริ่ม attack phase ของ
ปั๊มไลท์เกินสิบอยู่แล้วตอนนั้น
ตอนแรกคือเสร็จแล้วเมื่อกี้ปั๊มไล่ไปประมาณสิบใบ
ใครวะ ของแต่ละฝ่าย call ได้
หรือสมมุติไอ้สองตัวนี้
ก็
เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
หายไม่มีไอเทมมาขุดไอ้นี่มาได้ต่อ
ไม่มีอะไรเลย
คอ
อืมยังรอดมาปิดรอดได้อย่างนั้นนะ
แล้วซื้อหน้ากว่ามึงจะคาดหวังอย่างนั้น
แต่มันรู้สึกว่าสมดุลมันสมดุลน้อยลง
ชาร์จจั่วฟื้น
เกต
แปลก
ไลท์
ไม่รู้ไม่รู้อยู่ที่คนเล่น
แล้วก็จั่ว
ๆเฮ้ยทำไมคุณเล่นได้วะ
อ่าตีตายโดนทิ้งอีก
ทำไมคุณมีธนูไอ้เนี่ยอ๋อไอ้ดาบเหรอ
อืม อันนี้สองหมื่นนะ
ลิงถึงไหมหมื่นเดียวไม่ถึงด้วยผ่านไป
ลดสามหน่วย
ยัด เกจู
สลิปใส่
ฟื้นสิบไลท์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออก็ได้
ถูก
โดม
แล้วถูกยิงตัวเองเลย
ตันแค่สามสิบนะ
โอ้ไม่มีอะไรถูกแล้ว
ไอ้ยคุณลองตอบมาผมตองแล้วดูดิ
<laughs> ตันแค่สามสิบนะ
นี่ใช่ไหม
อ่ะจบ
มือเน่าของจริงเลยอะเริ่ม
โดเลได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้โซนนี้ไม่โดนเรด
แต่ถ้าเกิดผมชิงทำลายทำลายก่อนได้
ได้ได้
แล้วจะโดนทิ้งมือไหมโดนอยู่ดี
ทิ้ง
อย่างคุณก็เหมาขวดใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ไหม
ก็ซื้อก่อนมึงไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว skill ก่อนเริ่มนี้ก่อนเดี๋ยวลืมอีก
ทำไมตอนผมเปิดตู้มาไม่มีแค่นี้วะมีขวดเหรอ
อุปกรณ์พื้น
ไม่ในตู้ตอนผมเปิดขวดเนี้ยมันมีขวดหนึ่ง
ก็กูซื้อตั้งแต่แกวางของอะ
ได้
มันมีสองขวดในตู้เหรอ
ไลเกจัว
ถ้าอย่างนั้น
สกิล skill ถ้าทำลาย ถ้าทำลายโดนทิ้ง
เปิดไปคอนลองเล่นดูกูว่ามันอยู่ที่คนเล่น
หนึ่ง gauge หนึ่ง life
โอ้ทำไมผมเล่นไม่เป็น
ไหนไหนไหนสอบเล่นดูดิ
ทำลายหน่อย
อ่ะ
เอาทีละเอฟเฟกก่อน อันนี้เตรียม อาร์บริโมสาม
เราหาแฟคทอรี่
เรา chain เวทออกก่อน
ไม่เอาไม่
แล้วก็ผมโดนทิ้งมือใช่ไหม
มา
อ่ะ
โดนทิ้งมือหนึ่งใบ เวทเซตพอมันซ้ำ skill ใบนี้จ่ายหนึ่ง life ยัด flag หมดแล้วอ่าแล้วก็เดี๋ยวนะบริตี triple เหรอ
triple penetrate เป็นพื้นฐานเลย
เลด
จบ turn
อ่ามือหน้าของจริงผมต้องลุยแล้ว
เดี๋ยว เวทลง
อืม
ทิ้งอะไร
กูอันนี้กูจะเก็บไว้เพราะว่า
ทิ้งไปไม่
มีไอเทมอยู่มันจะมันจั่วได้สองรอบ
ทิ้งอันนี้เหรอ่ะ
อืม
ไอ้ยาไม่ไอ้ไม่มี item นี้งานหยาบเลยไหม
ตัวสองแล้วลง
ทำลายได้ไหม
ได้
อ่า ทำลาย ทำลาย อ่าใบนี้ก่อนดีกว่าแซก บุรีมีการ์ดใต้ flag แล้วจะได้จั่วสามเลยอันนี้ก่อนได้ได้สอง life
เอ้าหาราก็ได้เหรอ
จั่วสอง
ใช่หาลาได้ไม่รู้อ่ะ
มีการ์ดใต้ flag จั่วอีก
เฮียกูก็นึกว่ามันล็อกฟีซ่านั้นอยู่ว่าทำไมกูหลุดแฟกมา
จ่ายหนึ่ง life ขึ้นมือบริยัด flag
อ๋อชุบได้แค่ turn ตัวเองไงพลิกโยง
ให้ตัวตัวเองนะ
ทิ้งมือ
แล้วก็มีการยัดเกจั่ว
ลงฟีเตอร์
ฟิลเตอร์ก่อน
ใช่
ลงแมกมา
อ่า
อืมไม่มีอะไรเลย
ไม่โดนทั้งทีค่อยลงอ่ะ
อ่ะเริ่มเลยบริษ
อืม กว่า
อ่ะ
คุ้มกว่า
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
หนึ่งสองสาม
มีอะไรไปต่อมั้งหมดแล้ว
ปะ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 ผ่านเลย
ถ้าไม่โดนทั้งที
เย่ไม่โดนเพิ่มอะไรแล้ว
ไม่มีไม่ลง
ชาร์จ
ชาร์จเกจัว
ลงบอลโม่ไปทับเหรอไม่เก็บไว้ทิ้งเดียว
นี่แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว
เทิร์นหน้าไม่มีอะไรทิ้งมือ
เนี่ยเวทเวท
เกียร์เกียร์ไม่พอนะถ้าเกิดลงลา
เด้งไป ไม่ไม่เวทแค่เนี้ย
ผมไม่ต้องลงลา
พอเนี่ยไม่ลงรามมึงได้
อย่าว่าจะรวมร่างนะ
สองเกียร์ไม่เกี่ยว
อืม
<laughs> รวมร่างเปล่า
ไม่ไม่ไม่ตัวเลือก
ค่อยตอน battle เนี่ยเริ่ม
ถ้าเล่นอ่ะ
อืม
ทำได้เหรอ
ไอ้นี้ อ่า
ก็มีอันนี้กับอันนี้ก็
ทำระหว่าง battle ได้ไหมตีเสร็จแล้วแล้วค่อย
เออไม่มีเกรดแล้วลืมไม่ได้แล้ว
ไม่ได้นะ
แล้วก่อนเนี่ยอ่าต่อไปเนี่ยอะไรนะลงสามตัวได้ที
โอเคเข้ามา
อ่าอันนี้ทำให้ทั้งสนามผมเวลาตีฮิตบอลแล้วลุกได้
เรียกที เรียกอีกสองตัว
อ๋อ
เรื่อยๆนะ
อ่า
เข้ามาดิ ต้องคิดใช่ไหม
สามไป
ต้องฮิตต้องฮิต
ใช่เลขสามเนี่ยครบแล้ว
เข้ามาเลย
ก็เอาอันนี้ไปตีใส่นี้ก่อน
มี double เหรอ
เอาลงมาครบสาม
ไม่มีนะตีทีเดียวนะ
ไม่ ไม่มีไม่มี
ไม่ลงครบสาม
ไม่โดนทีก่อน
แสกได้นะ
แล้วก็ดีแล้วก็เข้าแพทเทิร์นอะไรสักอย่างหนึ่งยก
ได้
อืม ต่อสองเสียของไป ใช่
อ่ะอันนี้ตีข้างนี้
จะจั่ว
อันนี้คิดไม่ลุกไหม
ไม่ฮิตเออไม่ลุกเอ้ยลุกลุกพูดเดี๋ยวนะใช่ไหมวะ
มันแจกเหรอ
เออเมื่อการนี้อดคนเดียว
อ่าโอเค
จั่ว
อ่ะอันนี้ก็ตี
ไปเลย
ไม่ได้แจกเนาะ
ไม่ได้แจก
ปล่อยตายจากหนึ่งไร้ยัด
เทียบหยิบ
แล้วก็
จั่ว
ชุบ
ไม่ไม่ลงเลือก
อะไรมาก็ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่แฮะ
ลุกจั่วเลยเหรอ่ะไม่เก็บไว้ลุกแล้วลงอันนี้ใหม่อีกทีเหรอ
ใช่ ไม่
เออ
วันนี้คอไม่หาแมกมาก่อนไหมเพราะ
ปล่อยมันจบจบงั้นแหละ
ไม่มีนะ
อย่างนี้ก็ลุกได้อยู่แล้ว
จัว
ยังไงก็ลงมาแค่สองตัวอยู่แล้วคือมันจะลงอันนี้กับแมกมากับอันนี้อยู่แล้ว
ช้าจัวไอเทมขึ้นมาดีดี
เออผมว่าไอเวทที่เอา
มันโดยแค่สาม
อันนี้โอเวอร์
ไว้ทำลายมอนตัวเองทิ้งเพื่อชาร์จจั่ว
โอเวอร์ดีกว่า
ไม่
น่าว่าได้ใช้จริงอะ
หนึ่งนี่หนึ่งสองสามอ๋อไม่สี่ได้ไหมวะ
ได้ใจนะเพราะว่าแสงตัวเอง
เจ็ดสอง
ตอนมือเน่าๆนี่อยากได้ขึ้นมาเลย
เออนี่สี่แล้วอ่ะ
ได้
แต่ก็ต้องไล่อยู่ดีนะ
ทำลายเลนกลางนี้ได้ไหม
ก็ได้แต่คือแค่แค่อยากได้
ได้ได้แล้วโดนทิ้งมือนะ
ใบ
ไอตัวนี้
แต่ยังไงต้องลงตรงนี้
เดียวใช่ไหม
ใบเดียว
ไปก่อนไง
อ่าไม่เป็นไรใบเดียว
ก็ได้นะไม่เหรอก็ลงเลย
แต่ว่าเกียร์จะไม่มีพอเล่นนะเก็บไว้ดีกว่า
ไม่ได้ ลงแค่เนี้ย
ทิ้งหนึ่งใบ
สองเจ็ด แล้วก็เลสกุดนี่เอาใช้ไปช่วย
นี่หยิบไปแล้ว
อ่ะเลสกุดไหมอ่ะ
หยิบหยิบหยิบไปนี้
ก็เนี่ยอยู่ไปนี้
หยิบมาแล้ว
อ่ะแล้วไม่ว่านี้มึงลงตัวตัวนี้อ่ะ
โอ้ ไม่มีอะไรเลยในมือ
อันนี้ไม่ได้อยู่ในมือตั้งแต่แรกไงตอนแรกมันอยู่ในสนาม
อ๋ออยู่
การ์ดใต้แฝงไม่มีกี่ใบแล้ว
แล้วผมลงทับไปไง
อืม
ดูแปลกๆว่ะทำไมตอนนี้กูรู้สึกเหมือนกูขาดเกียร์ไงวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่รู้หัวอะไรที่คนเล่น
หกใบนะ
มันเป็น player อัจฉริยะ
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มคอ
อ่า
คอก่อนแล้วก็
แล้วมาอาจที่เล่นก็ได้
ได้เกรดไลท์จั่ว
ใช้ความสามารถของพิกยูออกชุบมอนหนึ่งตัวชุบไอ้นี่
แต่เล่น ไป ไปใส่ดาว
ไม่รู้ลองคิดดู
แต่มือก็ไปเยอะแล้วนะ
เอ้ยไม่ใช่ละ turn ตัวเองลืม
ไม่ได้นะ
อืม
อ่ะเริ่ม โอ้โหสิบเก้าต้องไถไหมวะเอาไถนี่ก่อน
ไม่มีอะไรละ ตาย
สี่พัน
ตายยิง damage กลับหนึ่ง
ผ่านไป ยัด
เออ
เกจัว
อ่าไซส์สามกับ item อย่างละไม่เกินหนึ่ง
โอเค
item หมดแล้ว
น่าจะ best of one พอรอบนี้เพราะว่าดูทรงก็น่าจะประมาณนี้ <laughs> เล่นกัน
ดูทรงแล้วมือมันเน่าด้วย
เออเล่นกันก็ประมาณเสียดายไม่มี item ถ้ามี item อ่ะลื่นเลย ลื่นพรืดลื่นพรืด
อ่ะ จ่ายเพื่อแสกทิ้งจั่วสองฟื้นสอง life ลงเปิดสี่หามอนไม่เกินสี่ชื่อขึ้นมือที่เหลือชาร์จเข้า gauge
เบื่อเมื่อกี้แล้วเจ็บแต่ขา
ที่จะหมดพร้อมกันนะเดี๋ยวอะ
ไม่ได้แล้วกูต้องลง
เอ้ย
เพื่อหาแมกมา สัตว์เลย ปีศาจ
อ้าวปริมาณเขาว่าเก่งกว่าไหมวะมาเอาให้เด็กเอาไปเลย
อ่าโดนทำลายผมมี skill อะไรที่ต้องกลัวไหม
ตอนนี้โดนทำลายมียิง damage กลับมีจั่วหนึ่งแล้วก็ฟื้นสอง life
ฟื้นสอง life นะอ่า พอเริ่มเป็นเต็ม phase เอา skill นี้ก่อน call ได้ใช่ไหมผม call ได้นะ
ได้
แล้วก็ อ่าก่อนตีก่อนตี อ๋อ ตายตายวันนี้ <laughs> จ่ายหนึ่งเกตยัดให้หน่อย เฮ้ยจ่ายหนึ่งไลท์นี่ว่ะอ่ายัดกี่ใบแล้วคุณฤทธิ์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โดนเลสได้ไหม
ได้
เลสเอาบอร์ดถึงแปดนะ อ่าชนะแล้วไม่มีงัดใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
ยอมแพ้ซาบุริส
อ่าจบ มันต้องกี่ใบนะมันถึงได้ชนะ
สิบห้านู
เอา
แล้วมันไม่มี item ไงถ้ามี item อะได้ลื่นแล้วไม่มี item item จะหมดกองแล้วนี่ เล่นมากไม่ได้แล้วอะ ระเบิด ทิ้งมือไหม
อ่าไม่มีไม่มีมี
เดี๋ยวกูเอาอะไรไปวางไว้ก่อน
ฟื้นสองไลท์แล้วกัน
สอง life คงจะเอาตายด้วย life ไม่ได้แล้วแหละ
อ๋อแล้วก็ผมได้จั่วหนึ่ง
เดี๋ยวนะการ์ดมีสามใบเหรอ โอ้ได้สามจั่วเลยเหรอ คุณลินอ่าการ์ดแต่ซูมีเท่าไหร่เก้าไหมเอ้ยแปดใช่ไหม
เมื่อกี้
เก้าไหม
ถูกชาร์จเพิ่มไหมลืมนะ
เก้าไหมดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด
โอ้สิบห้าไม่ทันแล้วได้เจ้าก่อนแล้ว ไอ้ที่ไม่มางานไม่เดินเลย อืมอืมอืม ไอเทมไม่มา อ่ะผ่านผ่านผ่านยัดเลย เกจู <laughs> เกจู
ไม่อะไร
อ่ะเริ่มปรับนอนมาเลย
ปรับนอน
ไอ้ฮันเตอร์
และที่สำคัญ all board
ฮันเตอร์
เอาให้ไปแล้วไม่มี
จบ
ยัง
อ่ะกูต่อตีไปแล้วนะ
final turn แล้ว
อ่ะกูยื่นให้
เพราะว่าจั่วมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอ้ยเทพไม่มายิงด้วยจนยันสุดท้ายเลย
อ่ะแล้วกูต่อตีให้ตอนนั้นแล้ว
ผมยังไม่ได้รับนะ ไม่ได้เรียก พี่จ้างตรงไหนอ่ะ
ตอนนั้นกูยื่นให้มึงอ่ะ
ผมไม่ได้รับ
แล้วไม่รับกูยื่นให้มึงเอง
โอ้ โอเวอร์ไซส์ ทิ้งมือ
อย่า
หา เซต <laughs> เปิดดูกองเฉยๆอ่ะ วุ๊บ วุ๊บ
อืม
อืม
ตอนนี้กูก็ตอบไปแล้ว
อ่าป้องเหมือนว่าพี่ทำลายเนี่ยพี่จะได้สองไลท์สองจั่วนี้แล้วมันมีหนึ่งใบ เงื่อนไขไม่ครบ
ไม่ถือ ก็ไม่ได้จั่วได้ฟื้นไลท์เฉย
ผมไม่เอานะ
ทำได้ใช่ไหม ทำได้นะ ทำเพื่อที่จะนู้น
ผมรับผมก็รับดิกูจะรับไปใส่ไหน
เพื่อที่จะวันลูปแล้ว
แล้วแต่
ได้สองไล
กูตอบแล้วมึงจะได้มามึงก็รับมา
ท์ แล้วก็จั่วไม่ได้
ผมจะรับอะไรอย่างนั้น
ๆอืม
อ๋อแต่ว่าและถ้ามีการ์ดได้เฟสสองใบจั่วหนึ่งผมก็โดนอยู่ดีนี่หว่า
อ๋อจั่วแถมเพิ่มอีกเหรอ
ใช่ไหมเออยอมแพ้ไปนะเพราะมันพูดยังไงก็ไม่ถึงสิบห้านะ
ไม่มึงเอาจัดเข้าไปใช่ไหม
อ่าเด็กเอาเองเว้
ไม่ไม่
ย
ขึ้นขึ้นมือ
ปิดไม่ลงปิดไม่ลง ขายไอเทมไป
ผมไม่อยู่ขึ้นมือนะเนี่ย